บ่คือเก่าแล้ว
เอากระตัดอีบ่คือเก่าเลยน่ะ
อืม
เออ
เดี๋ยวหมุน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 โต๊ะกันลงหมุนโต๊ะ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 โอ้หมุนโต๊ะโต๊ะหมุนได้ โต๊ะหมุนได้
ดูหน้าเสียก่อน
<laughs> หนาเปลี่ยนเว้ยสีหนาเปลี่ยนเว้ย
เอาเอาหมุนไปทางนั้นหมุนไปทางนั้น
ใส่
เออมันก็บัวข้อแขนข่อยผู้
รับผิดชอบเลยว่าหมูปุ๊
กำบ่ได้ บวมก็เก่า
กันบ่บอกให้ตามลงตามลงนะบ่ได้ต่อซ้ำ
มันอ้วนไหมเอามือนี่มาใส่เบิ่งเนี่ยมันก็อ้วนมันก็ได้ทางการของเท้าทอกันนะ
คัน มัน มันได้ทอ
ไม่ถ้าถ้าไม่บอกว่าให้ต่ำลงต่ำลงมันก็คงจะไม่ตอด
เนาะมันก็บ่ตอดเจ้าละหลักฐานมีในคลิป เอฟ ซี ไปเบิ่งเด้อมีหลักฐานอยู่ในหันว่าคิดแล้วเป็นคนบอก
อ่าบอกว่าให้ต่ำลงต่ำลง มันก็เลยตอดซ้ำ
ตอดเลย เอฟ ซี ว่าทำไมไม่ตอดเจ้าของ
หรือว่าบ่าวบ้านนา
สองมือสามมือว่าได้เศร้าอยู่แต่นตอดไหม
บ้าน
มารับผิดชอบคนแล้วด้วย
มันว่าแมนเด้มันอ้วนเด้
บอมัน
มันว่าแมนว่าแต่นเด้อย่าชี
มันหยัง
มันอ้วนละไขมันละไขขึ้นไขขึ้น
มันจะไม่ขึ้นยังข้างเดียว
โอ้ยมีหลัก
แล้วมันก็ละมาโทษว่าแต่นตอดมันไปเฮ็ดงานอยู่เฮือนข่อยพันว่า
มันอุตส่าห์ว่าไปล่าออก
ปกติมันก็บวมอยู่แล้วแม่นบ่
เออปกติก็บวมอยู่เดียวนี่แหละอาทิ
แม่ดามือเช้ายังเข้าข้างค่อยเลย
มันว่าไปล่าออกให้ไปตอด
เจ้า เจ้า
ให้ตอดภาษาเนาะ
ดีมากดีมาก
เพราะมันบวมขึ้นหน่อยๆก็เลยบวมหลาย
มือเช้ายังเข้าข้างค่อยอยู่
เอ
เนาะ
้
แม่นด้วยล่ะ
ย
แค่พิษมาแล้ว
คันเลยเด็กๆก็คันยัง
เป็นหยังมันเมื่ออุดรแล้วยังไปลักกินมิมมัน
ยังถึง
ฮะ
ฮะ
มันเมื่ออุดรก่อนยังไปลักกินมิมมัน
เอฟ ซี เบิ่งไว้นะถ้ามิมกวยหายนี่อย่าชี้นะครับผม
เอามือนั่นเหรอ
แน่นอนอยู่แล้ว
คอยอุตส่าห์ให้มันอยู่แบบสงบสุข
แน่นอนอยู่แล้ว
เออบ่ไปรบกวนซึ่งกันและกัน
แมน
เจ้าบ่ฮู้จักรักสัตว์โลกได้บ่ เจ้าจะเห็นแต่คอนเทนต์เนี่ยมิมตอดอีกบ่เจ้าบัดเจ้าสิแล่นข้ามธง แล่นแล่นหนีมิมอีกเอาเอาคอนเทนต์แล้วไปรบกวนสัตว์โลกเลยนะ
คอยสิจ้อนสิแลนไอ้ไอ้
โอ
ก็เห็
้
ไอ้ปูมันทายวันนี้
นบ่ย่าที่จ้อนสิแลนมาละเด้เทื่อนึงน่ะ
เออก็นั่นล่ะแล้วสิเอาคอนเทนต์นั่นอีกบ่
เมื่อนั้นว่าปุ๊กินบอกกินบอก
คอย เดี๋ยว เดี๋ยวก็สิบอกอยู่มื้อแลงถ้ายาอาชีย่างเฉียดมานี่แล่นตอดแล้วก่อนเลยว่า
ลูกชายคอยหัวจนว่าพอแล่นมาหาลูกช้างลูกช้างแล่นหนี
อืม ผู้ใดตัวเจ้าผู้ใดตัวเจ้าผู้ใดตัวเจ้ามื้อนั้น
ฮะ
ผู้ใดตัวเจ้าหวานบ่ตอด
เอาอยู่บ้านคอยว่านมิมน่ะมันไม่ตอดเออทำยังไงก็ไม่ตอด
อืม อืม
คอยกระถือผ้าไปฟันโปกโปก
ปกปกเออเป็นจังได๋บัดนี้
มันออกมาเป็นห้างบัดนี้
<laughs> เป็นจังได๋บัดนี้
คอยกระแลนมาหาลูกช้างเพิ่นก็จะมาหาคอยไม่คอย
<laughs> ลุงสั่งก็ยังบ่เอา
คอยกระแลนหนีแล้วบัดนี้
เออ
ว่าจะได้กินกับแม่นว่ามือและเฮ็ดหายังได้กิน
อืมคันๆเจ็บๆคันๆเนาะ
มื้อนั้น
เขาก็ไปรูปมันออกก่อนแล้วค่อยไปตัด อันนี้เล่นไปตัดก่อนแล้วไปรูปมัน
โอ้
เออ
มันก็แตกหั่งบึ้มตัว
โอ้ย่าย่าบัดนี้เจ้าไปลูกออกกันเด้อ
อ่า
เออลูก
เขาไปรูปรูปรูปออกให้แม่มันบินออกไปก่อน
อ่า
แล้วค่อยตัดเออ
กันว่าสิตัดแล้วกันว่าสิกินแบบสบาย
เมื่อแล้วเจ้าไปเคาะหั่งมันมันก็แตกบึ้มแล้วตัวน่ะ
มาเป็นห้างเลยวันนี้
โอ้ไม่ใช่อันนี้
มันตกใจบ่
ลุง
เออมันตกใจคือจังเขาอย่างไปเคาะห้างมันมันก็แล่นตอดตัวแต่จะจะเอามือไปลูบมันตกลงมาหันมันบ่ตอด
เออ อ้าวบอกวิธีให้แล้ว
จัดการได้
จัดการได้
แต่ว่าอยู่อยู่ร้านอยู่อยู่บ้านหลังบ้านข่อยนี่ถ้าย่างเข้าไปใกล้นี่คือว่าข่อยบอกให้มันไล่ตอดเจ้าก่อนเลย
ไม่ตอดค่อยรู้วิธีแล้ว
น่านเจ้าบอกค่อยดิ
นั่น เสร็จแน่เจ้ากลับบ้าน
แกบอกค่อย
เอฟซีครับผม
เมื่อไหร่
เราต้องการดราม่าเราอีกแล้วครับผมอันนั้นข่อยเลี้ยงไว้ตาโดนแล้วนะครับสี่ห้าเดือนเราจะอยู่น้ำกันมานะครับมีมข่อยนะข่อยบ่ให้ผู้ใดไปแตะไปต้อง เอฟซีจัดการยาอาชีเด้อ เจ้าหัวว่าว่าสิ เอฟซีสิว่างไหน
ว่าจังไดมันจะไปเป็นห้างมา
ที่ร้านค้ามีซื้อกินตั้งเยอะแยะทำไมต้องไปเอามันด้วยโอ้
เปลี่ยนที่ใหม่ให้มันไปอยู่
บอ
เออ
ปลอดภัยดิ
เปลี่ยนบ้านใหม่
อยู่หันมันก็ปลอดภัยแล้ว
เปลี่ยนบ้านใหม่
เจ้าสิไปวนมันให้หยัง
เปลี่ยนบ้านใหม่พี่เอ้ย อ่าตอนนี้นะคะขมับเขม้นในการตัดผมนะคะลุงช่าง
พอละพอละ
พอแล้วบ่ลุง
พอละ
เบื้องหน้า
ซ้ำนั้นละ
เบื้องหน้าให้ทำ
อ้าวได้ข้างเดียวนึงได้
เบื้องหน้าก็เนอะเบื้องหน้าช่างก็เนอะเบื้องหน้าต้องตัด
อ้าว ได้ข้างเดียวข้างนั้นยังไม่ตัดมาสร้าง
โอ้เพิ่นบ่ว่างตัว
ชงสกินเฮด
บอกคนบ่ว่างคนสิไปพาไปเฮ็ดงาน
เพิ่นจะไปธุระก่อน เออ เดี๋ยวมื้ออื่นเขามาตัดต่อ
เออมันจะมาตัดใหม่เนาะ
อ่ะเมื่อกี้ว่าจะได้
เออ เอาทำนี่ก่อนมื้ออื่นเขามาตัดต่อ
พักเที่ยงกันพักเที่ยงกัน
เมื่อวานเนี่ยเขากระทอนคนกระ
ก็เขาไปว่า <coughs> ตัดตำๆมาละตัดจำๆมาละ
ตัดตำ
ตัดจับจ้าคำว่าตัด อันนี้ก็ถึงคิวที่สามนะลูกค้ารายที่สาม เราคงจะจอดไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ เพราะเดี๋ยวลุงช่างจะไปเฮ็ดเวียก
ไปไปธุระก่อน
โอ้นี่ทรงไหนนี่นี่เขาเรียกทรงอะไรเนี่ย
ทำทำนี่พ่อแล้วไปเฮ็ดธุระก่อนเจ้า ไอ้ดำ ทำนี่พ่อหลาคุณชาย รอแล้ว
ผู้ชายอีกแล้ว
ใช่ดำ
คุณชาย ไป เฮ็ดเวียกคุณชาย หมู่บ้านผมขับรถให้คุณชายนั่งหมู่นี้คุณชาย
<laughs> คุณใจรับแล้ว
บักเมิดเป็นบริการอยู่ฝั่งซ้ายมือคุณชายนั่งกลางข้างหลังเพอเวอร์เลยเมื่อวานนี่ ผมเป็นคนขับรถให้คุณชาย ว่าจังไหนไปเฮ็ดเวียก โอ้โอ้สิรับแล้ว
รับแล้วรับแล้วคุณใจรับ
รับแล้วรับแล้ว
โอ้ขึ้นมาแต่ว่ามือตึ๊บมาเลย
อุ้ยรอตัวนี้
ฮะ
รอตัวนี้ส่งนี่น่ะ
โอ้เขาเรียกทรงหยังเนี่ย
ทักไปตามใจสร้างเลย
นะเอาคลิปนี้ ตรงตามใจช่างแล้วกัน บอกพ่อ
พี่ดำจะมั่นใจนะ
บ่มั่นใจกับไปคงหัวแล้ว กลับบ่ได้แล้ว
กลับเพราะอะไร กลับตัวประทันแล้วพี่ดำเอ้ย
ครับตรงทันแหละ
เจ้า
ต้องไปต่อ
ลีลาลีลาลีลาการหมุน
หมุนหมุน บ่ได้หมุนเก้าอี้ได้หมุนตัวทางทางหมุนตัว
หมุนโตช่างแล้วนะ
สร้างลีลาครับ
ช่างลีลา ไปของลุงบอก
ปิดแม่บ่ได้
เอาเอาปิดไหม
บ่ปิดหลายแท้
ตัดผมชั่วโมงหนึ่งพุ่นอ่ะ
แต่ว่ากันในคลิปเดียวลุง
มันยาวไป
ตัดตัดเอาตัด
เออ
ห้าสิบนาที
แล้วเดี๋ยวลุงทำไอ้นั้นก็ได้ตึ๊ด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 แล้วก็
ตัดเอา
มันอยู่ในรูปคลิปเดียวเพราะว่าสามคนพอดี เออเนาะ รวมเป็นหนึ่งคลิปของลุง
แอนค่อยย่างไปก่อนค่อยลงคลิปนี้
ไปหนู stop แล้ว
ก็จะว่า
เออ
มันลงไม่ได้มันไม่ย่างไปหาได้ไฟ
อืม
จะจะไปไทย
นี่ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะนี่ก็จะเป็นลูกค้า คนที่สามนะคะช่างดำนะช่างดำบอก
เพราะว่ายังมาคิด ยัง เจ้าหน้าที่ตำรวจ
พบนครบา ดาลสวงสวรรค์ วิมานนาคา มหาราชราชา องค์นาคา เทพ บดี องค์ปฐมแห่งมวลนาคนาคา พญา อนันตนาคราชนบอภิวาทมหาราชราชา ทรงพระบุญญา ด้วยพระบารมี พระนางอุสานันตาวดีเทวี ทรงงามนาคีสีชายาเอกอนันต์ วันทาไทยผู้ยิ่งใหญ่แห่งบาดาลลูกหลานโยสาธุการพระผู้ทรงญาณ ด้วยพระบารมี